ครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็ทองดีก้าวหน้าการเกษตรท่านผู้ชม เราอยู่ที่สวนของพ่อเลี้ยงคิดนะครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งท่านผู้ชม มุมหนึ่งมุมนี้ก็อลังการงานสร้างนะครับ นี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับ ไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามสายพันธุ์ที่สามารถส่งออกได้จริง สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้จริงนะครับ ตอนนี้เรามีโครงการนะครับที่จะมาแนะนำวันนี้เลยก็คือ โครงการไม้ราคาแพงสินทรัพย์ดิจิตอลนะฮะคำว่าไม้ราคาแพงคืออะไรนะครับ ทุกคนรู้ว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้อะไรครับ
ไม้พะยูงไม้พะยูง
ไม้พยุง นะฮะ พยุงแน่นอนไม้ที่แพงที่สุดคำว่าไม้ที่แพงที่สุดเนี่ยต้องถูกกฎหมายด้วยนะต้องขึ้นทะเบียนถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็สามารถส่งออกไปได้ทุกประเทศในโลกนะฮะนี่ก็คือคำตอบอยู่ที่ไม้ฮวงหัวลี่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับพยุงไทยยังส่งออกไม่ได้นะอย่าเข้าใจผิดว่าพยุงไทยเนี่ยแพงที่สุดในประเทศไทยส่งออกได้ไม่ใช่นะฮะที่เขาแก้มาตรา7เนี่ยก็คือปลูกได้ตัดได้ในประเทศไทยขายได้ในประเทศไทย แต่ตลาดอยู่จีนอยู่ที่เวียดนามอยู่ที่ต่างประเทศทั้งหมดถึงจะได้ราคาแพง เรามาถูกทางละ อันแรกก็คือไม้ราคาแพง อันที่2ก็คือสินทรัพย์ดิจิตอลสินทรัพย์ดิจิตอลก็คือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งลงทุนในคริปโต ลงทุนในเงินลงทุนในพันธบัตรลงทุนในทองคำทำอะไรก็แล้วแต่ในการลงทุนที่ได้เงินผลตอบแทนเนี่ยมหาศาลเยอะแยะมากมาย งอกเงยออกมาเยอะเลยนะครับ อันนั้นคือสินทรัพย์ดิจิตอลที่คนทั่วไปเข้าใจนะฮะอันนั้นคือนักลงทุนนะครับที่มีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน10 ล้านนะครับ แต่สำหรับเกษตรกรหรือคนที่เป็นนักลงทุนที่มองอีกรูปแบบหนึ่งของการลงทุนก็คือตัวนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยลงทุน 150 บาท แต่ผลตอบแทน 70 เท่าตัวท่านผู้ชม เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆ รู้ไหมว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยท่านผู้ชม 10 ปีผ่านไปมูลค่าต้นละ 1-2 หมื่นบาทต่อต้นนะครับแก่นไม้ 20-40 กิโลกรัมเลยทีเดียว อย่างที่พ่อเลี้ยงคิดปลูกมาต้นนี้พ่อเลี้ยงคิดต้นนี้กี่ปีครับ
เข้าปีที่8แล้วเข้าปีที่ 8
โอ้โห 7 ปีกว่าเกือบ8แล้ว อย่างต้นนี้นะผมจะบอกเลยนะครับว่า 10 ปีผ่านไปเนี่ยมูลค่าต้นละ 1-2 หมื่นบาท 10,000 บาทเนี่ยมีคนให้แน่นอนนะครับ ตอนนี้มีคนมาติดต่อซื้อพ่อเลี้ยงคิดเรียบร้อยแล้วก็คือเถ้าแก่เจืองประธานบริษัทหงมู่เวียดนาม
ครับ
มาตรงนี้แล้วด้วย
ครับมาเองครับ
นะฮะ
พ่อเลี้ยงปลูกกี่ต้นนะคะ
12,000 ต้นครับ
12,000 ต้นแล้วเถ้าแก่เจียงมาให้กี่ล้านคะ
12,000 ต้นท่านผู้ชม
หลาน
ขายไหมคะ
120ล้านท่านผู้ชม
ยังครับยัง
ยังไม่ขายค่ะ
ไม่ได้ยิน
<laughs>
คือตัวนี้นะครับสำหรับพ่อค้าไม้พยุงเนี่ยเขามองดูแล้วเนี่ยเขามองออกเป็นตัวเลขเนี่ยเขาเจาะนะฮะเจาะทดสอบแก่นไม้นะครับ
เจาะครับเจาะครับ
เจ้าแก่น
เขาบอกว่าแก่นไม้ที่นี่เป็นยังไง
แดงแป๊ดเลย
เขาบอกว่าสวยกว่าในเวียดนาม
สีสวยครับ
สีสวย
สวยสีไม้ลายไม้สวยกว่าในเวียดนามด้วยซ้ำคือเถ้าแก่เจืองนี่จะบอกก่อนนะครับว่าเขาเป็นพ่อค้าไม้พยุงนะพ่อค้าไม้ฮวงหัวลี่นี่แหละทำมา
สีแดงเข้มเลยครับ ครับ
30-40 ปีนะครับแล้วซื้อขายทุกวันพ่อเลี้ยงคิดก็ไปเยี่ยมที่นู่นละเป็นยังไงบ้างครับลงรับซื้อที่เวียดนาม
ครับ นึกไม่ถึงว่าจะเยอะขนาดนั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
ค่ะ
เราดูปกติเราดูโล้งพวกนี้รูคุณต้องไปถ่ายเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็อลังการนะพอไปเห็นกับตา
<laughs> พอไปเห็นเอง
มันเยอะมาก
ตื่นเต้น
ดูในคลิปตอนแรก
อะไรมันมากมายขนาดนั้น
ดูในคลิปที่ผมพาไปเนี่ย
ครับ ครับครับ
ค่ะ
มันยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของการที่เราไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆครับโอ้โห
เรายังไปไม่หมดใช่ไหมครับ ครับ
อืม
มหาศาลพูดง่ายๆไม้พยุงไทยเนี่ย130 ล้านไร่เนี่ย มันหมดไปได้ยังไง มันหมดไปไหนรู้ไหมฮะไปตลาดพวกนี้แหละ แต่ตอนนี้นะครับตลาดพวกนี้แหละเป็นตลาดของเรานะก็คือพยุงถูกกฎหมายเราจะปลูกพยุงถูกกฎหมายกันแล้วเราจะส่งออกไปทดแทนในตลาดนั้นซึ่ง
ครับ
ไม้พยุงมันหมดแล้วหมดป่าแล้วมันไม่รู้จะไปเอาที่ไหนแล้วแต่ของเราเนี่ย10
ครับ
ปีขายได้มันเร็วนะถ้าเป็นพยุงไทยพยุงป่านี่ก็ 30-40 ปี
ครับ
หมู่กว่าจะตัดได้แต่ของเรา10 ปีตัดได้ท่านผู้ชมอันนี้8นะ อันนี้8 ปียังไม่ครบ8เต็มด้วยซ้ำนะครับ7 ปีกว่ายังไม่ครบ8ด้วยซ้ำถ้า10 ปีขุดขายได้มันจะต้นประมาณนี้ท่านผู้ชมและหลายๆท่านถามว่าไม้ขนาดนี้เขาไปทำอะไรได้ ทำโต๊ะตู้เตียงเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างก็เลี้ยงคิดไม้ขนาดนี้เขาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้ใช่ไหม
เฟอร์นิเจอร์ที่จีนมันมีหลากหลายเนาะ
ครับ
ไอ้เล็กก็ทำได้นะถ้าเป็นไม้บ้านเรามัน
ครับ
ทำไม่ได้เลย
มันต้องไม้ใหญ่
ต้องไม่ใหญ่ครับ
ของเขาเทคโนโลยีเขาสูงกว่า
ครับ
แล้วเทคนิควิธีการฝีมือเขานี่แบบเซียนขั้นเทพจริงๆยอมรับต้องยอมรับนะฮะตรงนี้สู้เขาไม่ได้นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการผลิตแต่เรื่องของการผลิตนี่เขาก็สู้เราไม่ได้เหมือนกันนะเรื่องของการผลิตเราก็คิดว่าเราก็เด็ดเหมือนกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเกษตรกรในประเทศไทยให้ปลูกอะไรปลูกได้หมดนะครับแต่ที่ปลูกมานี่ของราคาถูกทั้งหมดเลย
ครับ
จากนี้เป็นต้นไปนะครับเกษตรกรในประเทศไทยเราจะปลูกของแพงกันพ่อเลี้ยงคิดครับถ้ามีใครสนใจที่อยากจะเข้ามาดูงานหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมฮะ
ครับ ยินดีครับยินดีให้ข้อมูลให้ความรู้ครับ
ครับ ครับขอเบอร์โทรครับ
ก็โทรมาแล้วกันครับ 086-491-5965 ครับผม
อันนี้คือบุคคลทรงคุณค่านะครับของวงการไม้พยุงนะฮะไม้ฮวงหัวลี่ไม้พูดง่ายๆเป็นการลงทุนสมัยใหม่เลยแหละการลงทุนของคนรุ่นใหม่เลยแหละจากนี้ต่อไปเกษตรกรไทยเนี่ย ก็คือนักลงทุนนะครับนักลงทุนก็คือนักลงทุนที่ฉลาดกว่าเดิมเพราะอะไรครับการลงทุนคืออะไรครับคือการเอาเงินมาลงในอะไรก็แล้วแต่แล้วมันได้ผลตอบแทนเยอะที่สุดคำว่าเยอะที่สุดเนี่ย70 เท่านี่เยอะพอไหม70 เท่าตัว
ถือว่าเยอะ สุดยอดแล้วนะ
พยุงเนี่ยไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยที่ถูกกฎหมายด้วยนะส่งออกได้จริงด้วยตัวนี้ลงทุน150 บาทถูกกฎหมายมีเอกสารรับรองถูกต้องและส่งออกได้ทุกต้นวันนี้ท่านผู้ชมครับ10 ปีผ่านมาเนี่ยมูลค่า 10,000 บาทต่อต้นเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย 12,000 ต้นเนี่ย120 ล้านบาทพร้อมทำสัญญาวันนี้เลยถ้าพอเลี้ยงคิด say yes โอเคเอาวันนี้เลยผมโทรไปแจ้งเท่าแก่เจืองเท่าแก่เจืองบินมาทันทีนะครับเพราะว่าเขารออยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคุยกับพ่อเลี้ยงคิดว่าเอาทั้งหมดได้ไหม
ครับ
อย่าขายให้คนอื่นได้ไหม
ครับใช่ครับใช่
เขาบอกว่าอย่าขายให้คนอื่นได้ไหมกลัวคนมาซื้อแข่งอีกนะฮะท่านผู้ชม
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ปลูกรีบปลูกเลยนะครับเกษตรกรไทยนะฮะและแม้แต่ใครที่ทำงานเงินเดือนอยู่เป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านมีเงินเดือนอยู่เขาไม่ได้จ้างถึงอายุ 80-90 นะครับถึง 60 เท่านั้นและจาก 60 ไปเนี่ยพอเกษียณมาปุ๊บเนี่ย เราอยากจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นเงินออมอีกก้อนหนึ่งไหมตัวนี้คือคำตอบครับอยากมีเงินออมก้อนโตๆอีกก้อนหนึ่งไหมที่ลงทุนนิดนึงแต่กำไร 60-70% โดยที่ไม่มีความเสี่ยงการลงทุนในคริปโตการลงทุนในทองคำการลงทุนในพันธบัตรผมว่ายังมีความเสี่ยงกว่านี้เพราะอะไรครับมันเป็นเงินในอากาศแต่ถามว่าลงทุนในไม้ฮวงหัวลี่จับได้ไหมอยู่ไหนไม้ฮวงหัวลี่อยู่ไหนอยู่สวนเรา อยู่สวนเรามีคนเอาไปได้ไหม ไม่ได้ ผมถึงบอกว่าเนี่ยมันมั่นคงมันชัวร์ และผลตอบแทนมันมหาศาลลงทุน150 บาทขาย10,000อ่ะท่านอาจารย์อมรศรีมีคนสนใจเยอะไหมครับโครงการนี้
ค่ะ มีคนสนใจมากค่ะพอดีพี่น้องเกษตรกรก่อนหน้านี้จะมีความลังเลสงสัยว่า ผิดกฎหมายไหมปลูกแล้วใครจะซื้อราคาเท่าไหร่กี่ปีขายได้ นะคะแล้วก็จะไม่ตายก่อนหรือวันนี้มันยืนยันชัดเจนค่ะแป๊บเดียวค่ะไวเหมือนโกหก5 ปี 6 ปี 7 ปีไปละ
ครับ
เนาะพอเลี้ยงคิดเนาะนี่คือต้นแบบที่แบบโอ้โหเกษตรกรเราหล่อได้ไหมคะหล่อได้เกษตรกรสวยได้ไหมคะสวยได้เราจะหล่อ
ครับ
<laughs> เราจะสวยแล้วรวยมากตอนอายุ70-80ก็ไม่น่าเกลียดค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าพลาดนะคะสิ่งที่คุณโต้งชอบพูดเสมอก็คือว่าถ้าคนไหนพลาดก็จะเสียโอกาสไปแบบย้อนกลับไปไม่ได้อีกเลยวันนี้ขอบคุณท่านพ่อเลี้ยงสมคิดขอบคุณคุณโต้งนะคะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์และเป็นรุ่นพี่ที่เดินก่อนเราปลูกก่อนได้ขายก่อนค่ะเนาะแล้วก็มีผู้นำเราที่เดินฝ่ายส่งเสริมเราที่เดินทางมาจากเชียงใหม่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
มีใครบ้างคะที่เดินทางมาจากเชียงใหม่คะเอ่ยชื่อเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ชื่อคะ
มีครัวไพค่ะ
ค่ะ
นายเทพครับ
ค่ะ
ผอ.ไพรัตน์ครับ
ผอ.ไพรัตน์ค่ะ
ภูมิณีค่ะ
ค่ะคุณคุมณี
ศิรประภาค่ะ
ค่ะ
ผู้ไข่ค่ะ
คุณไข่
เสน่ห์ครับ
คุณเสน่ห์
ธัญลักษณ์ค่ะ
ทันจันแล้วก็ มาจุ่ม
ยาวค่ะ
โอ้ยอุญุอายะมาภาษาลาวเอิญว่าอุญุอายะมาหลงทาง
ครับ
จนมาถึงตรงนี้ได้สุดยอดมากเยี่ยมขอบคุณกำลังใจทุกภาคส่วนขอบคุณกำลังใจของผู้ที่กำลังลังเลสงสัยและตัดสินใจนะคะอยากให้ทุกคนตัดสินใจวันนี้เดี๋ยวนี้เพราะอีก10 ปีข้างหน้าท่านรวยได้แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ